สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จัดเมนู
ไม่กินโน่นครับมื้อนี้
ได้แมงจีนูนมา
ไม่กินโน่นไม่กินโน่นนะไม่กินโน่นใส่กับผักใบกระโดนมื้อนี้ครับ
อิหยังมันคือเป็นสองกล่องอ้อยเนาะ
อืมสองกองข้างนี้ทอดครับ แต่หน่อยทอดข้างนี้บ่ได้ทอดขัวครับท่างนี้ขัวข้างนั้นทอด <laughs> อืม
ข้าวเหนียวร้อนๆกินยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง
โอ้ใส่กับหัวผักบัวนะครับมื้อนี้ แมงกินโน่นนะครับเนาะ
ได้มะเขือมาพร้อม
มื้อนี้กินอาหารตามฤดูกาลครับแมงกินโน่นก็เริ่มมาแล้วครับ <laughs> สอนครับบ่ได้สอนครับเอาเนี่ยเอาแม่สดมื้อนี้
ช้อนให้สด <laughs> เฮ็ดแต่ผักกระโดนมากับ
อืมอ่าอืมอืม
เออ
ของคู่กันประมาณนี้ อาหารตามฤดูกาลครับมื้อนี้ กินโน่นอาหารบ้านๆ
อืม มันกรอบเลยโอ้
เป็นจั่งใดกรอบดีบ่
จำแห้งหลาย ห่อบ่
อืมแจ่ว
สามตัว อืมหมูแดง แซ่บบ่
อืมเก็บมาใหม่ๆเลยครับ ยังสดๆเลยนี่
แต่ว่ามันบ่ทันไข่เนาะ
จ้ะอืม ไข่พ่นไหลครับว่า
บ่ทันอั่น มันปานใด
มันก็แซ่บแล้วปานสุดยอดแล้วครับ โอ้เทื่อสิได้กินโดนเด้
อืม
<laughs>
ฤดูกาลแมง
อืม
แมง แมลง โอ๊ย แมงเนาะ <laughs> แมงจีนูน <laughs> ที่แรก ที่แรกมันก็จั่งสี อั่น สีเหลืองเหลือง
สีเหลืองงาม
พอไปคั่วแล้ว ปะไว้ คือออกสีดำดำจักหน่อย <laughs>
แจ่วจ้ำลึกๆ <laughs> ถึงว่าเลิก <laughs>
อือ ขาแมงจีนูน มันขูด อือ
อ้ออืม
<laughs>
มันเลยกรุบหยังนะ <laughs> กรุบผัก
กรุบผัก หน้านี้ก็มีอิหยัง มีไข่มดแดงเนาะ ไข่มดแดงช่วงนี้ โอ้ หลายอีหลี อันไข่ตรงแล้ว
ของคู่กันเอาสดเอาดอกจั่งใดล่ะ
อืม อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นไปหากลเอาเดะ
หืออืม
แม่นบ่
อืม
เพิ่นเป็นคนเอานำ อิหยัง นำเหง้าไม้ โอ้ กว่าสิได้
ช่วงนี้อยู่กกม่วงเพิ่นมากินอยู่ครับ กินนูนน้อยครับอันอยู่นี่เนาะมีกินนูนน้อยเนาะ
อืม
มันสิบ่ใหญ่นะครับ
แต่ว่าใบไม้บ่ทันปลงเดะ ใบ อั่น ใบอิหยังเกาะใบขาม
ไปม่วง ไปม่วงไปขาม
แต่ว่าแมงจีนูนตัวใหญ่ออกก่อน ตอนไปหากลกับ อั่น ไต่เอานำกกไม้ นำใบไม้ มากินใบไม้ อืม หัวน้อยน้อยพอดี
อืมแมงกินูนเนี่ย หอมนะครับ เอกลักษณ์ของแมงกินูนเลยนะครับ หอม
ทอดบ่ค่อยกรอบปานใด
<laughs> มื้อนี้บ่ยุบเด้อสด
ทอดเอาโลด
<laughs> อืมลุงขึ้นมา ครับ
อืม อืม มานั่งลงบ่ทันได้สังเกตเบิ่ง
<laughs> ใส่เสื้อสีเดียวกันเนาะ
แจ่วนี่แจ่วหัวผักบัว หัวหอมแดงนี่แหละ บ่ได้ตำยากแค่ตำ ตำหัวหอมแดงใส่นำกันกับพริกแค่นั้น ก็ใส่ผงชูรสกับน้ำปลา เป็นอันเรียบร้อย
อืม
แต่ว่าเฮ็ดแบบง่ายง่าย อืม หินขึ้นดังเลย จะมักยอดอ่อนอ่อน
อืมน้ำแซ่บเนาะ
ใบแบบส่ำนี้พอดี หอมหยัง
เมียงยังเลย
อืม <chuckles> ได้คุเมี่ยง ได้คุเมี่ยง <chuckles>
เมียงมันหลายเมียงเลย
อืม เป็นหอมใหม่ อืม หอมแม่ปลูกไว้แล้วก็ว่า เห็นหอย <chuckles> เห็นหอยอยู่ไหม <chuckles>
<laughs> หลัก
บ่ได้ลักเอาโลด
เนาะ โอ้
แม่เพิ่นไปตลาด
มันไปแต่ปลูกไปจัก
อืม จัก เอามาโลด เอาไปกินก่อนเด้อก็บอก จักเอิกบ่เอิกบ่จัก
อืม อืมอืม
เอามาบักหลายหนึ่ง
นะโอ้บวม
อืม อันนี้แหละ
บวม
ย้านแต่บ่อิ่มหลาย
<laughs> มันกรอบได้ฟังขนาด
กินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มะเขือจนเป็นไม้แก่ อืม เนี่ย ยามมี เต็มสวนอยู่ก็บ่เก็บ
<laughs> มันน้ำมันมีดเด้อ น้อยก็แซ่บ
อืม เห็นของเพิ่นแซ่บปานหยัง อันนั้นก็เป็นตาแซ่บ อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ <chuckles> พอเจ้าของปลูกหลายแล้ว บ่เห็นว่าสิกินปานใดล่ะ
ขนาดปลูกไปสองต้นนะยังปลูกหลาย
ยามมื้อเช้านั่งกินข้าว เว้าคุยกันไปเล่นเล่นนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เรื่อยเปื่อยไปติล่ะ <laughs>
แมงจีนูนนี่บ่ได้ไปหาเองนะครับ ซื้อเพิ่นคือเก่า อืม
บ่คะ
<chuckles>
นั่งบ่ถึกท่า
<chuckles>
ข้าวเช้ากินได้บ่หลายเนาะ
หือ
ว่าข้าวเช้าบ่กินได้บ่หลาย บ่คือกันกับ อั่น คันถ้ายามมื้อเช้า คือจั่งเป็นประเภทหมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้เนาะ
อืม อืม นะครับ
ข้าวเหนียวร้อนร้อน ใช้หัวผักบัวหลาย มันหืน
กัดเอาพริกหน่อยเนาะ <chuckles> จวดเลย
แต่แจ่วนี่ก็จั๊วะแล้ว อื้อ กินหัวใดหินขึ้นดังยามนั้น หัวผักบัว มะเขือ
หือ
หามะเขือ อือ อืม อ่อน สดสด
อืม อืม
หน่วยน้อยน้อยก็แก่ มะเขือเด้อ
แกจะหันมาทางพี่เด้
หือ
แกจะหันมาทางพี่
บ่ ข้อยว่ามะเขือ
อ่า
หันบ่ได้บ่ กินนำกันเด้อพี่น้อง เนาะ อืม แมงจีนูนเอาไปก้อยเนาะ ไปก้อยไป
แม่น
อั่น ตำใส่ อั่น บักม่วง ใส่บักม่วงน้อย มันจั่งหอม ปีนี้บักม่วงจักสิ อั่น เป็นบ่เป็น บ่หั้นก็บ่ดก แต่ว่าดอกบ่หลาย
มันกูปีเด้อ
คุปีงวดแรกที่มันเป็น มันจะเป็นดอกหลาย ถ้าบ่ว่ามันสิงวดสอง อืม
หัวอืม
เป็นผักกระโดนทางพู้น
อืมอืม
หือ
อืมหอมตกกรอบแล้ว
<laughs> ทางนี้เหลือหลาย น่ะ กินข้าวยามมื้อเช้ามันกินได้บ่หลาย ส่ำนี้แหละ อิ่ม
<laughs>
<laughs>
เอาจะข้ามกันเถอะ ครับอืม
สลด
อืมอืมอืม
ขาแมงจีนูน ขาเขียว <chuckles> แต่ว่ากินเข้าไป
อืม
มาบ่อันนั้นก็เบิดหลายเติบเลย
เกือบเบิด เกือบเบิด
คั่วแมงจีนูน อาหารตามฤดูกาลเทื่อแรกเนาะ ครั้งแรก อือ ครั้งแรกของปีหกเจ็ด สองห้าหกเจ็ดค่ะพี่น้อง <laughs> อิหยังน้อหกเจ็ด <laughs> เพราะว่าได้ ได้มา เราได้มากินเทื่อแรก มันเป็นอาหารตามฤดูกาล หน้านี้ก็สิเป็นช่วง อั่น สิมีพวกประเภทไข่มดแดง
อืม
มีแมงจีนูน อิหยังเบ้าบ่หน้านี้
บ่ อืมอืมบ่ยังเพิ่นเฮ็ดอยู่บ่ <laughs>
แต่ว่าบ่ได้กินดอก <laughs> บ่ได้กินง่ายดอก <laughs> เพราะว่าบ่ได้ไปก่น
เออ
ยามนี้บ่มีแล้ว มันบ่ค่อยมีแล้ว
อืม อ่ะมื้อนี้ก็ บ่าวกำก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวกำกระแตน้อยตลอดมาเนาะครับเนาะบ่าวกำก็บ่มีหยังครับมื้อนี้ก็เอาแมงจีนูนล่ะครับ มาต้อนพี่ต้อนน้องนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้
เอามื้อนี้เราสองคนก็ ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ